Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อ คมพยาบาท ตอนจบ เปีย เปรี้ยว ทัศนียา ตัดสินใจวางยานอนหลับ น้อย นาว ทิสานาฏและผลักน้อยตกแพ เย็น หยก ธัญกัน ช่วยน้อยขึ้นมาจากน้ำได้ทัน เลอสัน ไม้ ภัทรเดช ช่วยผายปอดจนในที่สุดน้อยก็ฟื้นขึ้นมา ลอสันแอบได้ยินน้อยบอกกับเย็นว่าเธอรู้สึกเหมือนโดนวางยา และมีคนกระชากขาเธอจนตกลงไปในน้ำ เลอสันไปบอกเรื่องนี้กับวณี และอุทัย ทำให้ทั้งคู่อยากตรวจ ดี เอ็น เอ ให้เร็วที่สุด เย็นรู้ข่าวว่ามุกถูกยิงตายก็มั่นใจว่าเป็นฝีมือเปีย เย็นสั่งสอนเปีย แต่กลับถูกเปียทำร้าย น้อยเขาปกป้องเย็นจนเย็นซึ้งใจ ตำรวจมาหาอุทัย เพราะกระสุนที่พบในร่างของมุกมาจากปืนของอุทัยที่ให้เลอสันยืมไป แต่เลอสันกลับหาปืนไม่เจอ วันนี้เจอสร้อยทองของนมแสะใต้ที่นอนของเปียจึงไปถามความจริงจากเปีย แต่กลับถูกเปียผลักตกบันไดนอนจมกองเลือด เลอสัน และอุทัยรีบพาวานีส่งโรงพยาบาล ตำรวจสืบจนรู้ว่าคนสุดท้ายที่คุยกับมุกก่อนโดนยิงตายก็คือเปีย น้อยไม่ยอมตรวจ ดี เอ็น เอ เย็นจึงคิดพาน้อยกลับไปอยู่ที่บ้านเก่าเพื่อให้เปียมีความสุข แต่เปียกลับวางยาฆ่าเย็น ก่อนตายเย็นบอกว่าน้อยคือลูกสาวของอวนี และอุทัย ตำรวจมาที่บ้านเพื่อจับเปีย เปียเสียใจที่เห็นเย็นต้องตายด้วยน้ำมือตัวเองจึงยิงตัวตาย อุทัยรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด จึงตัดสินใจบวชเพื่อไถ่โทษให้กับเย็น และเปีย อวสาน